เรื่องลี้ลับในโลกเรามีจริงครับ อบต.จัดทริปดูงานไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันไปกันยกกวนเลย เดินทางกันไป37ชีวิตนะไปกัน7วันใช้งบ 5,500,000 แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ลึกลับมหัศจรรย์อย่างมากเพราะว่ารายชื่อคนที่ไปนี้ไม่ตรงปก รองเท้านะยางรองเท้าแท้ๆใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต บางคนนี่ถึงกับขนลุกเลยเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทั้งเพจชมรมสตรองต้านทุจริตครับเขาก็แชร์ทริปดูงานของอบต.บางฉลง ยกกวนกันไป37คนนะไปกัน7วันใช้งบ 5,500,000 แต่ทีนี้พอดูรายชื่อคนที่ไปนะ มันไม่ตรงปกเลย เอาสรุปว่ายังไงเนี่ยคนที่ไปนี่คือใครเป็นลูกเมียของคนที่ทำงานอย่างนี้หรือเปล่าแปลกไหมครับ เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์นะเพจ Facebook ชมรมสตรองนั่นแหละเขาก็รายงานว่ามีการตรวจสอบพบความผิดปกติในทริปไปญี่ปุ่นของอบต.แห่งหนึ่งไป37คนใช้งบ 5,500,000 นั่นแหละ ซึ่งนอกจากว่าจะมีชื่อบุคคลที่เดินทางไปนี่ไม่ตรงกันแล้วยังเป็นการไปร่วมทริปทั้งอบต. 36คนทั้งที่ปกติน่ะจะส่งตัวแทนไปแค่นั้นน่ะทำไมถึงไปกันโอ้โหเป็นฝูงขนาดนี้นี่จะไปดูงานหรือว่าจะไปทำงานบ้านเขากันแน่หลายๆคนก็สงสัยมานะแล้วถ่ายรูปกันโอ้โหมีความสุขมากมายครับเหมือนกับว่าตัวเองนี่ใช้เงินตัวเองไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบนั้นเลย แต่ละคนนี่ก็ชู2นิ้วหน้าตายิ้มแย้มชื่นบานนะเสื้อกันหนาวสุดสวยเพียบก็ดูจะเป็นวัยกลางคนกันทั้งนั้น ทีนี้ทางเพจเขาบอกว่าทริปดูงานญี่ปุ่นเนี่ยคนไปไม่ตรงปกเรื่องราวมันเกิดขึ้นปลายปีก็ช่วงวันที่ 11-17 ธันวาคมอบต.บางฉลงสมุทรปราการ ยกขบวนไป37ชีวิตจัดทริปดูงานที่เมืองโอซาก้าเมืองนาโกย่าที่ประเทศญี่ปุ่น7วัน อ้างว่าไปในหลักสูตรกพร.รุ่นที่2 2568หลักสูตรนี้เขาให้ไปกันเยอะขนาดนี้เลยหรือไม่แน่ใจใช้งบประมาณคนละ 149,000 บาท หลายๆคนก็อยากจะรู้ครับว่าไปดูงานเนี่ยได้งานอะไรกลับมาบ้างเพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้เป็นแนวผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางอบต.นะอาจจะเกี่ยวในด้านเป็นสามีภรรยา ตอนแรกก็จะตรวจสอบนั่นแหละว่าทำไมถึงไปกันเยอะขนาดนี้มันจำเป็นไหมพอตรวจสอบรายชื่อที่ทางสำนักงานกพร.ประกาศ กลายเป็นว่ารายชื่อบุคคลที่เดินทางไปเนี่ยมันไม่ตรงกัน โดยในรายชื่อลำดับที่29นางจารุพรไม่ได้เดินทางไปด้วยแต่กลับปรากฏนายวิทยาไปแทนอ๋อแค่คนเดียว ก็ค่อยโล่งใจหน่อยแต่ว่าคนเดียวมันก็ไม่ควรใช่ไหมเขาก็บอกว่ามันผิดระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ แต่ที่จริงมันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เพราะว่าอบต.ดังกล่าวเนี่ยยกขบวนไปญี่ปุ่นทั้งทริปเลย 36 คน รวมท้องถิ่นจังหวัดไปอีก1คนด้วย ปกติแล้วนะ ปกติเลย หลักสูตรกพร.แต่ละอบต.นะครับ เขาจะส่งเจ้าหน้าที่ตัวเองไปแค่ 2-3 คนเท่านั้น คือไปเพื่อเรียนรู้ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนั้น โอ้แย่แล้วงบประมาณส่วนนี้นี่น่าจะเอาไปใช้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้นะกลายเป็นว่าส่งเขาไปเที่ยว ถ้าไปแบบ 2-3 คนนี่พอว่านะ ก็น่าจะไปดูงานได้จริงนั่นแหละ เพราะว่าไปเที่ยวกันแค่นี้มันไม่ค่อยสนุกหรอก แต่ถ้าไปเป็นกลุ่มขนาดนี้ ดูงานเนี่ยแหละน่าจะไม่สำเร็จ ก็รอดูว่าเขาตรวจสอบกันแบบไหนอะไรยังไงมันถูกต้องหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ